รับขบวนแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำ จุดสุดท้ายที่ว่าการอำเภอบางคล้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชาชนชาวแปดริ้ว ร่วมต้อนรับขบวนแห่ องค์หลวงพ่อพุทธโสธรทางน้ำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณท่าน้ำที่ว่าการอำเภอบางคล้า เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที ที่ท่าน้ำที่ว่าการอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา นายชูชาติ จันทอง นายอำเภอบางคล้าเป็นประธานในพิธีรับขบวนแห่หลวงพ่อพุทธโสธรทางน้ำ เนื่องในงานนมัสการหลวงพ่อพระพุทธโสธร และงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทรา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมด้วยนายสิริชัย เผ่าบรรจง นายกเทศมนตรีตำบลบางคล้า พันตำรวจเอกพรชัย กิตติชยาธร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางคล้า หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยประธานในพิธีได้ทำการสักการะและปิดทององค์หลวงพ่อพุทธโสธร องค์จำลองภายในขบวนแห่ทางน้ำ จากนั้นจึงเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าสักการะและปิดทององค์หลวงพ่อพุทธโสธรภายในขบวนเรือ โดยทางอำเภอบางคล้าได้จัดคณะนางรำร่วมต้อนรับขบวนแห่จำนวน สองร้อยสี่ คน ซึ่งประเพณีการแห่พระพุทธโสธรทางน้ำ ถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบัน โดยมีสาเหตุมาจากการเกิดโรคระบาดทางน้ำ และชาวบ้านร่วมใจกันบนบานองค์พระพุทธโสธรให้ช่วยขจัดปัดเป่าโรคภัย โดยอัญเชิญองค์พระพุทธโสธรแห่ทางน้ำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถือเป็นประเพณีของจังหวัดฉะเชิงเทราที่ประชาชนรอคอยขบวนองค์พระพุทธโสธรผ่านทางน้ำ ทั้งนี้ทุกอำเภอได้จัดเรือที่ตกแต่งอย่างสวยงาม เข้าร่วมขบวนไปตามลำน้ำบางปะกง เพื่อให้ประชาชนที่มีบ้านเรือนตั้งอยู่สองฝั่งแม่น้ำได้มีโอกาสนมัสการ ซึ่งการแห่องค์หลวงพ่อพุทธโสธรทางน้ำในวันนี้เป็นวันที่สองของขบวนแห่ทางน้ำ โดยจะล่องเรือไปทางอำเภอบางคล้าจุดสักการะ สิบสี่ จุด ได้แก่วัดท่าอิฐ ตลาดบ้านใหม่ ตลาดบ้านใหม่ตอนบน โรงต้มกลั่น วัดสายชนนรังสี วัดสัมปทวนนอก จุกกระเชอ วัดสมานรัตนาราม วัดสาวชะโงก วัดใหม่บางคล้า วัดสามร่ม วัดคุ้งกลาง วัดปากน้ำโจโล ที่ว่าการอำเภอบางคล้า ทั้งนี้ในแต่ละชุมชนจะมีการตั้งโต๊ะสักการะองค์หลวงพ่อพุทธโสธร พร้อมกับให้ประชาชนลงเรือเพื่อกราบไหว้ปิดทองเป็นจำนวนมาก ซึ่งในขบวนจะมีการจัดงานมหรสพสมโภชและการจุดประทัดรับส่งขบวนแห่องค์หลวงพ่อโสธรอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งขบวนแห่ หลวงพ่อโสธรทางน้ำจะร่องมาถึงอำเภอบางคล้าตรงกับวันลอยกระทงของทุกปีด้วยค่ะ News ยี่สิบสี่ สลาวุธบุญสร้าง ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน
หลวงพ่อโสธรที่พ้นเป็นเลิศ เชิงเทรา ท่านเป็นหลักเสา คอยช่วยปัดเป่า ของชาวพุทธ เป็นพระพุทธรูปที่ยิ่งใหญ่ โสธรไม่จางจากไป คงอยู่คู่ไทย ลังไหลหลาก ทุกชั้น ของเมืองฉะเชิงเทรา ท่านเป็นหลักเสา คอยช่วยปัดเป่า ยิ่งใหญ่ ผู้คน ที่รำถวายแก้บน